สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ครับ คลิปนี้ก็ มาเจอกับลุงบุญพาชมครับ จะพามาชมธรรมชาติ ของนกกรงหน้านวลนะครับ นี่ครับ เป็นลูกครับอันนี้ออกลูกแล้วครับ2ตัวครับ นี่ครับ เดี๋ยวเมื่อเราขยับ กิ่งไม้สั่นสะเทือนนะครับนี่ครับ เขาก็จะ หิวขึ้นมาทันทีครับ เอาแต่จะ กินอย่างเดียวครับนี่ครับ เป็นธรรมชาติของลูกนกครับ เราไปถูกใบไม้เขาก็คงคิดว่า เป็นตัวแม่นำอาหารมาให้นะครับนี่ครับ จะอ้าปาก รอคอย เหยื่ออย่างเดียวนะครับจะกินเหยื่ออย่างเดียว นี่ครับเป็นธรรมชาติของ นกนะครับเป็นธรรมชาติของนก เมื่อตัวแม่บินผ่านเขาได้ยินเสียง เกาะกิ่งไม้ก็จะ ยืดคออ้าปาก นกเล็กจะกินเหยื่อตัวใหญ่นะครับ นกเล็กแบบนี้จะกินเหยื่อตัวใหญ่เพราะปากจะกว้างมากนะครับดูดิครับ ปากจะกว้างมาก นกเล็ก กินเหยื่อตัวใหญ่ส่วนเมื่อเขาโตขึ้น จะกินเหยื่อ ตัวเล็กลงนะครับ ตัวเล็กแบบนี้กิน เรียกว่าไม่รู้จักอิ่มนะครับ กินไปสักครู่ก็ถ่ายไป นกกรงหน้านวล ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ นกอย่างอื่นก็คงจะเช่นเดียวกันนะครับตัวเล็กๆนะครับ เปิดออกจากไข่ ได้สัก 3-4 วันแบบนี้ก็ เมื่อมีใบไม้สั่นสะเทือนสักนิดก็คงคิดว่าเป็นตัวแม่เอาเหยื่อมาให้นะครับ ก็จะอ้าปากกว้างเลยนะครับ ยืดคอยาวๆนี่เป็นธรรมชาติ ของสัตว์นะครับเป็นธรรมชาติของสัตว์ป่า เขาจะพยายามที่จะเอาชีวิตรอดนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับเมื่อ โตกว่านี้สักนิดนะครับก็จะแย่งอาหารโดยการ ใช้ปีกกระแทก ลูกกระแทก ลูกนกด้วยกันเนี่ยครับให้ตกจากรังไปนะครับ เพื่อเป็นการเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดของตัวเองนะครับ เป็นการแย่ง อาหารกันในตัวนะครับ ตัวแม่ก็บินผ่านไปนะครับตัวแม่บินผ่านไปสักครู่ครับ คงจะไปเกาะที่ยอดไม้ครับแต่มองไม่ค่อยเห็นนะครับ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวก็คงจะ บินวนไปวนมาก็จะนำเหยื่อลงมาให้นะครับ ลูกนก ก็จะ เรียกหาอาหารอยู่ตลอดเวลาแหละครับ จะกินจุมากครับตัวนี้จะกินจุมาก นก แรกออกจากไข่แบบนี้นะครับ จะทานอาหารเยอะนะครับท้องจะป่องเลยนะครับ เขาจะรีบเร่งที่จะ สร้างปีก สร้างโครงสร้างต่างๆนะครับ ตายังไม่ลืมนะครับยังไม่ลืมตานะครับ ยังปิดอยู่เลยนะครับ แต่จะกินอย่างเดียวครับนี่ครับนี่คือเป็นธรรมชาติของ นกนะครับ เป็นธรรมชาติของนก ลุงบุญเคยเห็นนกชนิดอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับแบบนี้แหละครับ อย่างเช่นนกเอี้ยง นก กาเหว่าเหล่านี้นะครับ นี่โชคดีนะครับหลังนี้ไม่มีไข่นกกาเหว่านะครับ ถ้ามีไข่นกกาเหว่าก็คงจะ ลูกนกกาเหว่าก็คงจะกระแทก ดันเอาลูก นกกรงตกรังไปแน่นะครับ เพราะนกกาเหว่าก็จะโตเต็มรังเลยนะครับ ครับนี่ครับชีวิต ของนกชีวิตของธรรมชาตินะครับ ครับขอกำลังแรงใจครับ ในการกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม เพื่อ พยายามที่จะ ช่วยกันให้ลูกนก เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ ให้พ้นจาก งูเขียวให้พ้นจากนกกระปูดนะครับ ครับนี่ครับก็เป็นธรรมชาติเพื่อจะได้ เป็นวัฏจักร แห่งธรรมชาติให้เราได้ชมกันไปอีกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรกับเพื่อนๆครับ ที่เข้ามารับชมและที่กำลังจะเข้ามารับชมครับ ให้โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ